โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวเจ้า อาวุธกีตาร์นะครับ สำหรับใครที่ได้มาจากในอีเวนต์นะครับ ซึ่งวันนี้อีเวนต์ก็หมดแล้วนะครับ ในเวลา ตี 4ไทยนะครับ ขออนุญาตออกแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีการเปรียบเทียบ damage จาก ลำโพงกับ ปืนกีตาร์นะครับ ว่าอันไหนจะแรงกว่ากันประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกขออนุญาตเก็บ วัตถุดิบในการอัพ rune ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ รีดประสิทธิภาพ damage สูงสุดนะครับ โอ้ไม่ขี้ โอ้โห3 เม็ด ก็ประทัดออกแค่ 2 เม็ดนะครับ แต่อันนี้มีสิทธิ์ออก 3 เม็ด 4 เม็ดได้เลยนะครับ สำหรับใครดวงดีๆนะครับ ก็คือมีโอกาส 25% ลูกกระสุนจะออกเบิ้ลนะครับ เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกนะครับ พายุกระหน่ำเนาะ ด้านหมอผี โอเค เดี๋ยวเราไปโซโล่เลยก็ได้นะครับ ก็สำหรับด่านนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นที่แบบ damage ตึงๆแล้วนะครับ โอ้ 2 อัน ที่หายแล้วติด โอ้ สวยมาก โอ้โห ออกทีละ2อันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละนัด damage 100% นะครับ ไม่เหมือนกับอาวุธอย่างอื่นนะครับ
I'll smash you to pieces.
โอ้โห หัว หน่วงหน่วงมากๆ ดูดิ อยู่ก็วาร์ปมา <laughs>
I'll smash you to pieces.
โอเค ดันทานนะครับ ก็ใจนักเลงพอนะครับ ลงคนเดียวแม่งเลยครับ <laughs> ก็สำหรับใครที่ damage แบบถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ในการลงได้นะครับ ปล่อยบอสตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเราจะอยู่ชั้นสุดท้ายนะครับ ก็ turn มันก็จะไหลไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ กดชาร์จเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อัดไปเลย
I'll smash you to pieces.
ก็จะประมาณนี้นะครับ ความแรง การลงงานจะง่ายขึ้นนะครับ เพียงคุณมีเจ้ากีตาร์ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ ปิดมานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็สำหรับด่านหมีป่านะครับ damage ต้องแรงพอสมควรเลยนะครับ แรงไม่พอนะครับ ต้องเปลี่ยนสัตว์ขี่ด้วยสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าหมีต้อง จุดอ่อนต้องอยู่ข้างหน้านะครับ คือเราต้องยิงยังไงก็ได้นะครับ ให้โดนทุกเม็ดนะครับ ไม่งั้นไม่ตายนะครับ สำหรับด่านนี้ เดี๋ยว ผมจะลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ารอบนี้ผม ยิงทีเดียวตายนะครับ ผมจะเอาลำโพงมา วัด damage ให้ดูนะครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับลำโพงผมจะใช้เป็นลำโพงเวล 60 level max เลยนะครับ สำหรับกีตาร์ตอนนี้ผมบวก 3 อยู่นะครับ แค่นี้ก็เห็นผลแล้วนะครับ บนหลังแน่เลย ข้างหน้า ข้างหน้า โอเค แบบนี้ร่วงครับ ขยับนิดนึง เอ้า อู้ เหลือนิดนึง ชิบหายแล้วครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่ damage ยังไม่ถึงนะครับ ก็แนะนำเป็น Red Shadow ดีกว่านะครับ สำหรับด่านนี้นะครับ โอ้ เราต้องเข้าไปแบบระยะประชิดเสร็จแล้วก็อัด เนาะ เนาะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลำโพงให้ดูนะครับ ก็รูนเดียวกัน สัตว์ขี่เดียวกัน สัตว์เลี้ยงเดียวกันหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่อาวุธนะครับ เดี๋ยวนะเช็ครูนแป๊บนึง โอเคชิเทคอนนะครับ จุดอ่อนขึ้นบนหัวเหมือนเดิมไหม โอเคขึ้นบนหัวเหมือนเดิมนะครับ ความจริงเราต้องยิงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะต้องโดนทุกเม็ดนะครับ
Mani Padme.
ดูเลือดที่เหลือนะครับ นี่ครับความแรง ลำโพงเลเวล max ครับกับ กีตาร์ครับเลเวลแค่3เองนะครับ ดูจำนวนเลือดที่เหลือครับ นั่นแหละครับ ไฟไหม้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบเอาก็ได้นะครับ ถ้าเมื่อกี้ กีตาร์นะครับ ถ้าใช้กีตาร์เมื่อกี้คือ บอสตายแล้วนะครับ ต้องยิงระยะเผาขนแบบนั้นนะครับ เอาง่ายๆคือต้องโดนทุกเม็ดนะครับ โลกของจอมเวทนะครับ ก็เดี๋ยวลงให้ดูเลยก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ ลงไม่เป็นนะครับ ลำโพงคู่ไปเลยเด้ <laughs> โอเค นี่ใช้เป็นกีตาร์นะครับ รีวิวกีตาร์ก็ต้องเอากีตาร์มาใช้นะครับ โห ปิดมาอย่างเยอะนะครับ ลงดันก็ได้นะครับ ลงดันโคตรเทพนะครับ ก็เอามายิงคนก็ ถ้าดวงดีๆนะครับ ก็คือยิงธรรมดาจะสังเกตได้ว่าเขาออกมา 2-3 เม็ดเลยนะครับ ถ้าเรายิงธรรมดาแบบกดเต็มอย่างนี้นะครับ กระสุนออก 3 เม็ดนี่คือแบบตัวแตกนะครับ โอเค เป็นคนถือค้อนนะครับ อย่างนี้สบายใจได้หน่อย เราต้องเลื่อนไปทางขวานะครับ ตัวนี้เดินไม่ได้นะครับ กดทับเลย เราก็เดินไปของเราชิวๆนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าแท่นตรงกลางเขาต้องการเจ้าขวานขุดนะครับ ถ้าเราพาตัวขวานขุดลงไปนะครับ โล่ของบอสก็จะหายนะครับ ยิงตัวเองสวย โอเค ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
I'll smash you to pieces.
นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ดูครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาใช้ปืนกีตาร์ในการยิงคนให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แก้ตัวอีกรอบครับ ก็ถ้าคลิปยาวก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับ ID ไก่นะครับ ก็คือเซิร์ฟ 104 นะครับ ก็น่าจะลงแบบตอนเที่ยงๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็เดี๋ยวผมอัดต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ก่อนไปทำงานนะครับ เพราะว่าตอนเย็นจะดึกเกินไปนะครับ บางทีก็ลงไม่ทันนะครับ ทำไม่ทันนะ ชิบหายละ ตบกูตายไหมนั่นน่ะ โอ้โห พลาดเยอะมาก ก็ damage แบบ กึ่งๆนะครับ ก็คือแรงครึ่งไม่แรงครึ่งอะเนาะ ก็ไม่มีคนลงด้วยก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็คือพยายามลงคนเดียวให้ได้นะครับ ก็สำหรับการเอา Red Shadow มาตีหมีก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วิธีเล่นของอาวุธแต่ละชนิดก็ไม่เหมือนกันนะครับ เดินออกมาแล้ว <laughs> แม่งจะตบกูตาย จุดอ่อนบนหัว สวยๆไป โอเค นั่นแหละที่ต้องการ นี่ครับ เป็นไงครับ กีตาร์เวล3กับลำโพงเลเวล max ครับ ความแรงต่างกันราวฟ้ากับเหวครับ นี่ขนาดเลเวลไม่เต็มนะครับ แรงได้ขนาดนี้ บอกเลยสำหรับใครที่แบบพลัง 200,000 300,000 แล้วแบบลงดันไม่ผ่านนะครับ คุณได้อาวุธชิ้นนี้มานี่ ชีวิตพลิกหน้ามือไปหลังมือเลยนะครับ ฝึก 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 96 97 แล้วนะครับ อีก 3 ทีนะครับ ก็จะได้มารีวิว เจ้าโหมดตรงนี้นะครับ อีกนิดนึง ก็ขอเวลาเก็บทรัพยากรแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ตรงนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ดันผู้เล่นสำหรับสำรวจใต้ดินอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูสำรวจใต้ดินโซโล่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะนานเกินไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ